ดีครับ มาพบกับช่องเติ้ล family เราจะไปเล่นด่านที่มีคนแกล้งมากที่สุดคือ obby ที่แกล้งเยอะที่สุดนะครับ ไปเล่นกันเลย อะไรครับ นั่นนะครับ คือยายเรียกไป
ให้น้องกินเต็ม
ยายเรียกครับ เดี๋ยวไปก่อน โอ้โห เพื่อนเห็น เพื่อนแม่งโคตรอ้ายเพื่อนตก
เนี่ยยิ้มนะชอบไอติม
ฟาดกันอย่างรัวๆมันครับอ้าย
เติ้ลยายซื้อชาเขียวให้ในนั้นน่ะไปกินดิ
ไม่กิน ไม่กิน นั้นอันนี้ด่านไม่ค่อยเก่งครับเราไปด่านที่สามกันเลย ไปเลยครับผม ทุกนาทีไปกันเลยครับ คุณเนทผมลงอันที่สองแล้วครับคุณเนทเตรียมตัวระเบิดเวลาตูมไปหนึ่งนะครับ ขอเพิ่มเสียงก่อนนะครับ ไปเลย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 ปึ๊บปึ๊บไปกันด่านต่อไป ว้าย ตกอีกแล้ว เพื่อนตก ไปตบแม่งออกไปเลย แต่การตบมันก็ช่วยอย่างหนึ่งนะ ช่วยกระโดดสูงแล้วก็ไปที่ด่านไหนก็ได้ ต้องรีบไปแล้วครับ มีคนแกล้งอยู่ข้างหลังเรา นั่นไง ตายห่าไป อุ้ย พอผ่านด้วยทุกคน มันมีคนถือมือทองด้วยทุกคน อ้า ตกอีกแล้ว ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า เติ้ล family เติ้ล family บ๊ายบาย เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะ